บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นโปรเคลียร์ตู้ค่ะเป็น EP ที่ 159 นะคะสำหรับโปรเคลียร์ตู้ราคาเริ่มต้นที่ 40 บาทนะคะเมื่อลูกค้าท่านใดนะคะซื้อครบ 5 กระถางขึ้นไปเราจะส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าบริการจัดส่งใดๆเพิ่มเติมนะคะแต่สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อนะคะ1ต้น2ต้น3ต้น4ต้นนะคะจะมีบวกค่าบริการการจัดส่งแบบเหมาๆนะคะลูกค้าพร้อมโอนค่าส่งเหมา50 บาททุกบ้านค่ะลูกค้าเก็บเงินปลายทางค่าส่งเหมา70 บาททุกบ้านค่ะถ้าไม่อยากเสียค่าจัดส่งนะคะซื้อครบ5กระถางขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะถ่ายทำไว้ประจำวันอาทิตย์ที่ 10 กันยายนเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นคือวันจันทร์ที่ 11 กันยายนนั่นเองทางส่วนของเรานะคะจัดส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านค่ะและช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0830541875 ค่ะเบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้นะคะเดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป QR Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมด้านล่างทางซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะชี้แจงรายละเอียดกันครบถ้วนแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปรับชมนะคะโปรเคลียร์ตู้นะคะไม้สวยๆราคาเบาๆใน EP ที่ 159 นี้กันเลยจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นไม้นะคะไม้แผลงค่ะนะคะลักษณะทรงใบยาวพื้นใบสีแดงนะคะแนะนำให้จัดฟอร์มก่อนนะคะน้องมีชื่อว่าเพชรติวานนท์นะคะวันนี้นำมาแบ่งปันในราคาเบาๆนะคะกระถางละ40 บาทนะคะยกตัวอย่างมาให้ชมนะคะ2รายการก่อนนะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจอยากจะนำไปจัดฟอร์มก่อนนะคะสามารถสั่งเข้ามาได้เลยค่ะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่าสีเบญจรงค์นะคะเป็นไม้กัดสีนะคะการไล่สีของเขานะคะจะค่อยๆขึ้นมานะคะรอนะคะต้องรออายุไม้นะคะสร้างหัวก่อนนะอย่างเช่นนะคะต้นนี้ใบนี้นะคะเห็นไหมคะว่าโทนสีนะคะการไล่สีแดงเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะพื้นใบนะคะจะออกโทนสีแดงทั้งใบแล้วก็ตัดด้วยกระดูกเขียวนะคะสีเบญจรงค์น้องเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะทำฟอร์มกอก็สวยนะคะแนะนำค่ะวันนี้เรานำมาแบ่งปันในราคาเบาๆนะคะแบ่งให้ในราคากระถางละ40 บาทค่ะรายการนี้นะคะมีชื่อว่าดาวเคียงดินนะคะเป็นไม้โชเมนนะคะลักษณะทรงใบนะคะออกโทน สีน้ำตาลนะคะอมแดงนะคะแล้วก็มีแซมติดป้ายเข้ามาบ้านเล็กน้อยนะคะเพราะว่านะคะชุดนี้นะคะเราผ่ามาจากณเมืองนนท์นะคะก็จะมีความนะคะติดด่างมาเพียงเล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะแม่ค้าจะนำมาขายนะคะในนามดาวเคียงดินนะคะเป็นไม้โชเม็ดโทนสีสวยนะคะ เราแบ่งให้นะคะในราคากระถางละ 40 บาทนะคะ วันนี้นำมาแบ่งปัน 4 กระถางนะคะ เพราะว่านะคะไม้ชุดนี้ขายดีมากนะคะ เนื่องด้วยนะคะน้องเป็นไม้ที่โทนสีสวยเม็ดเด่นนะคะ แนะนำให้จัดฟอร์มกอสัก 2 กระถางนะคะ สวยมากค่ะ มือใหม่นะคะต้นนี้ก็สามารถเลี้ยงได้นะเลี้ยงง่ายนะคะ เน้นนะคะ เน้นใบก้ามปูเยอะนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้องนะคะ เป็นไม้ที่เกิดมาจากการผ่าหัวนะคะ ก็ต้องใช้เวลานะคะในการสร้างหัวสัก 2 หรือ 3 เดือนนะคะ ถ้าเขาสร้างหัวแล้วนะคะ เขาสามารถอยู่นอกตู้ได้ทนต่อสภาพอากาศนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เก็บความรู้ดีๆนะคะสำหรับการเลี้ยงบอนสีค่ะ รายการนี้นะคะทรงใบไทยนะคะ พื้นใบสีแดงนะเข้มมันวาวนะคะ มีชื่อว่าสีสหัสนะคะไซส์ฟอร์มแบบนี้นะคะ โทนสีสวยนะ แนะนำนะคะให้ไปจัดฟอร์มกอสัก 2 กระถางนะคะ เราแบ่งปันนะคะ ให้ในราคากระถางละ 40 บาทนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สีสหัสนะคะ ฟอร์มนะคะ เป็นฟอร์ม compact ไม่ใหญ่มากนะคะ แนะนำให้จัดฟอร์มกอ2กระถางนะคะ เราแบ่งให้ในราคากระถางละ 50 บาทจ้า รายการนี้ยังคงมีต่อเนื่องนะคะ มีชื่อว่าพริกกับเกลือนะคะ ลักษณะทรงใบกลมพื้นใบสีเขียวนะคะ เป็นงานโชว์เม็ดนะคะ เม็ดแดงใหญ่เด่นมาก แล้วก็เม็ดแดง เม็ดขาวเล็กนะคะ สวยนะคะ เป็นงานที่ลงตัวเลยนะคะ เราแบ่งปันนะคะ ในราคากระถางละ 40 บาทอีกเช่นเดิมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบจัดฟอร์มก่อนนะคะ รับไปสัก 2 กระถางนะคะ ไปจัดฟอร์มก่อได้สวยมากค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ พริกกับเกลือในราคากระถางละ 40 บาทจ้า รายการนี้นะคะมีชื่อว่านะคะหลวงปู่ทิมนะคะ น้องเป็นไม้ลักษณะทรงใบยาวนะคะ โทนสีเปรอะนะคะ เขียวชมพูนะคะ ตัดด้วยงานขอบสีชมพูเข้มๆนะคะ ต้นนี้สวยมากนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้อย่างสบายๆนะคะ แนะนำนะคะให้ไปจัดฟอร์มก่อนนะคะ รวมกันแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะน้องเป็นไม้ที่โทนสีสวยนะคะ จะทำฟอร์มกอได้ดีเลยนะ เราแบ่งปันนะคะ ให้ในราคากระถางละ 50 บาทนะคะ โทนสีสวยมากนะคะ แนะนำนะคะ เช่นกันค่ะนะคะ ฟอร์มกอสวยมากค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ในราคาเบาๆนะ กระถางละ 50 บาทค่ะ การนี้นะคะเป็นไม้เก่านะคะ มีชื่อว่าชมพูพานนะคะ ลักษณะนะคะของเขาจะออกลักษณะทรงใบหอกนะคะ ก้านยาวนะคะ ออกโทนสีชมพูนะคะ ต้นนี้นะคะเมื่อโตนะคะเขาจะมีความป้ายชมพูเข้มๆมาด้วยนะคะ เป็นไม้ที่มีเสน่ห์อีกหนึ่งต้นนะคะ ที่น่าสะสมนะคะ เดี๋ยวจะนำตัวอย่างตอนโตมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะเผื่อมีลูกค้าใหม่ๆนะคะ แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอจากทางสวนบ้านนะบอนสีนะคะ ต้นนี้สวยมากนะคะ แนะนำเลยนะคะ เราแบ่งให้นะ ในราคากระถางละ 50 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้นะคะ แนะนำนะคะให้ไปจัดฟอร์มกอสัก 2 กระถางนะคะ น้องเป็นไม้ที่โทนสีสวยเลี้ยงง่ายนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้อย่าง สบายๆเลยจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นบอนกาบเช่นกันนะคะ มีชื่อว่าหอกสัตตโลหะนะคะ หอกสัตตโลหะน้องเป็นไม้ที่สวยมาก แล้วก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ความสูงนะคะอยู่ประมาณ 14-15 เซนนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 4 นิ้วรากเดินมาแบบแน่นๆนะคะ เป็นสัญญาณว่านะคะ สามารถย้ายขึ้นกระถาง 5 นิ้วครึ่งหรือ 6 นิ้วได้เลยนะคะ จัดทำฟอร์มก็สวยนะคะ วันนี้นะคะ แอมนำมาแบ่งปันนะคะ ในราคากระถางละ 50 บาทนะคะ ยกตัวอย่างมาให้ชม 3 กระถางนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะมีจำนวนสำรองนะคะ โทนสีสวยนะคะ แนะนำนะอยากจะให้รับนะคะ ลองรับน้องไปเลี้ยงดูนะคะต้นนี้สวยมากค่ะ ได้รับชมเพลินๆสบายตานะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะนะคะหอกสัตโลหะนะคะ ในราคากระถางละ 50 บาทค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามณีจันทร์นะคะ น้องจะเป็นไม้ด่างนะคะ มีความด่างขาวนะคะ ซึ่งนะคะ3กระถางนี้นะคะ ติดด่างขาวนะคะ แต่จะติดด่างขาวน้อยนะคะ แบบนี้ทุกกระถางเลยนะ วันนี้นะคะมีมาแบ่งเพียงแค่3กระถางเท่านั้นนะคะ เราแบ่งให้ในราคากระถางละ 50 บาทค่ะ วันนี้มีมา3กระถางนะคะ มาต่อกันที่ไม้ชุดนี้นะคะ ชุดนี้เป็นลูกไม้กัดสีนะคะ การกัดสีของเขานะคะ เมื่อโตไปนะจะกัดสีออกโทนสีชมพูนะคะ หรือสีแดงนะคะ ตัดด้วยงานกระดูกขาวนูนสวยนะคะ ต้นนี้นะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำภาพนะคะ ตัวอย่างตอนโตมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ต้นนี้สวยมากค่ะ แนะนำนะคะให้รับสัก2กระถางนะคะ ไปจัดฟอร์มกอสวยๆนะ วันนี้นะคะไซส์ฟอร์มนะคะ ความสูงอยู่ประมาณ 13-14 เซนนะคะ เราแบ่งให้ในราคากระถางละ 50 บาทเท่านั้นนะคะ ฟอร์มนี้สวยมากโทนสีสวยนะคะน่าเก็บค่ะ เพราะว่าน้องเป็นไม้ที่แข็งแรงสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้จ้ารายการนี้นะคะมีชื่อว่าท้าวหิรัญพนาศูนย์นะคะ ซึ่งจะเป็นไม้แผลงนะคะ แผลงแดงไม่ป้ายเขียวนะคะ นี่เลยนะคะ ให้ดูความแผลงของเขานะคะ แผลงสวยนะคะ วันนี้นำมาแบ่งปัน 6 กระถางเท่านั้นนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้แผลงออกมาหน้านี้เท่าไหร่นะคะ วันนี้เรานำมาแบ่งปันนะคะ ในราคากระถางละ 50 บาทนะคะ จัดทำฟอร์มก่อนนะคะ สัก 2 กระถางนะคะ ใบทรงนะคะ ลักษณะทรงใบยาวนะคะ ขอบใบบิดเป็นเกลียวนะคะ สวยมากค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ท้าวหิรัญพนาศูนย์นะคะ แผลงแดงในราคา 50 บาทเท่านั้นค่ะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะ จะออกโทนสีน้ำตาลนะคะ อมแดงนะคะ โทนสีเข้มๆค่ะต้นนี้นะคะโตไปสวยมากค่ะ แนะนำให้จัดฟอร์มก่อนนะคะ สัก2กระถางนะคะ สวยเลยนะ นี่ค่ะ ถ้าเราจับรวมกันนะคะ แบบนี้นะจะเป็นฟอร์มกอที่สวยมากค่ะ วันนี้เรานำมาแบ่งปันนะคะ ในราคากระถางละ 50 บาทนะคะ ซื้อครบ 5 กระถางจัดส่งให้ฟรีเลยค่ะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่ามนต์สวรรค์นะคะ เป็นงานโชว์เม็ดนะคะ พื้นใบนะคะ จะออกสีน้ำตาลอมแดงนะคะ งานโชว์เม็ดนะคะ แนะนำให้จัดฟอร์มกอค่ะลูกค้านะคะต้นนี้นะคะ จัดฟอร์มกอสัก2กระถางสวยเลยนะคะ วันนี้นะคะไซส์ฟอร์มนะคะ ความสูงอยู่ประมาณ 10-14 เซนนะคะ เราแบ่งให้ในราคากระถางละ 50 บาทนะคะ ฟอร์มสวยมากค่ะสำหรับมนต์สวรรค์ชุดนี้นะคะ ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งรายการนะคะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ น้องเป็นบอนกาบนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ยังไม่มีชื่อนะคะสำหรับลูกไม้นะคะ รายการนี้นะคะ ใช้รหัสว่า A1 นะคะ ลูกไม้กาบรหัส A1 นะคะ แจ้งแอมมาอย่างนี้นะ เราแบ่งให้ค่ะวันนี้นะคะ ราคาเบาๆเลยนะคะ ฟอร์มสวยแข็งแรงนะคะ ความสูงจะอยู่ประมาณ 12-13 เซนนะคะ เราแบ่งให้ในราคากระถางละ 50 บาทนะคะ ฟอร์มสวยนะคะ แนะนำนะ ถ้าท่านใดชอบฟอร์มกอนะคะ รับไปจัดฟอร์มกอนะคะ บอนกาบสัก 2 กระถางนะคะ นี่คือสวยมากค่ะ น่าจะออกโทนสีแดงๆนะคะ อิดๆนะคะ สวยมากค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกไม้บอนกาบรหัส A1 ในราคา 50 บาทค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ใช้ชื่อว่าลูกไม้รหัส B9 นะคะ B9 นะย้ำนะคะ น้องเป็นไม้ลักษณะนะคะ เป็นบอนกาบนะกึ่งบอนกาบนะคะ ทรงใบนะคะ ออกทรงลักษณะนะคะ ใบพัดนะคะ สวยมากนะคะโทนสีออกเปรอะๆนะคะ เรานำมาแบ่งปันนะคะไซส์ฟอร์มแบบนี้นะคะ เราแบ่งให้นะคะในราคากระถางละ 50 บาทนะคะนำไปจัดฟอร์มก่อนนะคะ เข้าฉัตรเข้าทรงแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ จะออกโทนสีเปรอะๆนะคะ ยิ่งเลี้ยงนอกตู้โทนสียิ่งเข้มขึ้นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกไม้รหัส B9 ในราคา 50 บาทค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ใช้รหัสว่า B13 นะคะ ลักษณะทรงใบนะคะ ออกคล้ายใบพัดนะคะ สวยมากนะคะต้นนี้นะ ออกโทนเปรอะนะคะ เปรอะเข้มๆ ออกโทนแดงๆนะคะ วันนี้เรานำมาแบ่งปันนะคะ ในราคากระถางละ 50 บาทนะคะ เป็นฟอร์มกอได้สวยงามนะคะ จัดฟอร์มกอสัก 2 กระถางแบบนี้นะคะ โทนสีเข้มๆนะคะ สวยมากค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกไม้รหัส B13 ในราคา 50 บาทค่ะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่าพรหมณีนะคะ น้องเป็นบอนกาบนะคะ ซึ่งนะคะอาจจะมีหลุดกาบไปบ้างนะคะ เรานำมาแบ่งปันนะคะ ในราคาเบาๆนะคะ ถึงจะหลุดกาบนะคะ แต่โทนสีเขาสวยนะคะ จะออกเปรอะนะคะ เปรอะด่างนะต้นนี้นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ด้วยลายใบและทรงสีนะคะที่สวยงามนะคะ วันนี้เรานำมาแบ่งปันนะคะ เพียงแค่ 4 กระถางนะคะ ในราคาเบาๆนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ พรหมณีนะคะไซส์ฟอร์มความสูงอยู่ประมาณนะคะ 10-13 เซนเราแบ่งให้ในราคานะ กระถางละ 50 บาทค่ะ คลิปนี้นะคะมีมาแบ่ง 4 กระถางนะคะ เพราะว่านะคะน้องเป็นบอนกาบที่หลุดกาบนะคะ หลุดกาบแต่โทนสีสวยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ ชอบเรื่องโทนสีนะคะ แนะนำค่ะ จัดฟอร์มกอนะคะ สัก 2 กระถางสวยมากค่ะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่าขวัญดาวนะคะ มีมาแบ่ง 2 กระถางนะคะ เราแบ่งให้ในราคากระถางละ 50 บาทนะคะ ต้นนี้โตไปสวยนะคะ แตกเม็ดได้สวยกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้นะคะอยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ ลายใบนะคะ พื้นสีแดงเขาเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นพื้นเม็ดกำมะหยี่นะคะ สวยมากค่ะ แนะนำนะคะนำไปจัดฟอร์มกอนะคะ สวยค่ะ แต่วันนี้นะคะมีมาแบ่งเพียงแค่ 2 กระถางนะคะ ในราคากระถางละ 50 บาทจ้า นี้มาแล้วค่ะนะคะ ใครที่ชอบสะสมนะคะบอนเข้มนะคะ สายดุค่ะ มีชื่อว่านะคะสุรพลนะคะ เป็นไม้สายดำนะคะ สายเข้มๆนะคะ วันนี้นะคะเรานำมาแบ่งปัน4ต้นก่อนนะคะ น้องทยอยโตนะคะ แบ่งให้ในราคานะคะ ราคากระถางละ70 บาทนะคะ สุรพลนะคะ เป็นไม้โชว์เม็ดแถมอีกหนึ่งอย่างนะคะ งานโชว์กระดูกด้วยค่ะ กระดูกสวยตั้งแต่เล็กเลยนะคะ แนะนำนะคะรับไปจัดฟอร์มก่อนนะคะ สัก2กระถางโทนสีสวยนะคะ โทนสีเข้มๆน่าสะสมค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ น้องมีชื่อว่าสุรพลแบ่งให้ในราคากระถางละ70 บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นลูกไม้เหลืองนะคะโตไปนะคะเขาจะมีเม็ดนะคะ สีชมพูนะคะ สีขาวนะคะ เล็กๆนะคะ กระจายนะคะ รอบนะคะ ชั้นขอบใบนะคะ ที่ยิบเลยนะต้นนี้นะคะ เป็นลูกไม้นะ เราแบ่งให้นะคะในวันนี้นะ กระถางละ80 บาทค่ะ วันนี้มีมา3กระถางนะคะ น้องๆทยอยโตนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกไม้เหลืองนะคะ จะออกทรงกาบด้วยนะคะ เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ เมื่อโตสุดนะคะ กาบและแข้งเขาก็จะหายไปนะคะ กลายเป็นก้านนะสำหรับลูกไม้ต้นนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกไม้เหลืองในราคา80 บาทค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นไม้เก่านะคะ จัดอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ มีชื่อว่านางมนโทนะคะ โทนสีนะคะ สวยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ วันนี้นะคะ มีจำนวนเหลือเพียงแค่2กระถางเท่านั้นนะคะ แอมแบ่งให้นะคะ ในราคากระถางละ80 บาทนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าซื้อครบ5กระถางจัดส่งฟรีนะคะ โปรนี้ดีคุ้มมากค่ะ มือใหม่ไม่ควรพลาดนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ โปรนี้นะเป็น EP ที่159 ค่ะ การนี้นะคะเป็นบอนกาบเช่นกันนะคะ มีชื่อว่านะคะหลวงปู่ใหญ่นะคะ โทนสีจะออกโทนสีชมพูนะคะ งานกระดูกเขียวนะคะ ต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ฟอร์มใบดีทิ้งใบยากนะคะ เราแบ่งให้นะคะในราคานะคะ กระถางละ60 บาทนะคะ หลวงปู่ใหญ่แบ่งให้ในราคากระถางละ60 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าปีมะโรงนะคะ น้องเป็นไม้ฟอร์มใบดีนะคะ โทนสีสวยนะคะ เม็ดก็เด่นนะคะ วันนี้นะคะเรานำมาแบ่งปันนะคะ ในราคากระถางละ80 บาทนะคะ ปีมะโรงนะคะ น้องเป็นไม้ที่ฟอร์มใบดกทิ้งใบยากนะคะ แล้วก็นะคะที่สำคัญนะ จัดฟอร์มก็ได้สวยมากค่ะ ลูกค้าบางท่านนะคะ อาจจะไปจัดร่วมกันนะคะ กับไม้เหลืองสักหนึ่งต้นนะคะ ก็ได้นะคะ โทนสีสวยนะคะ เหลืองตัดชมพูนะคะ สวยมากค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ปีมะโรงในราคากระถางละ80 บาท วันนี้มีมา4กระถางค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นบอนกาบนะคะ มีชื่อว่าราศีพฤกษ์นะคะ วันนี้มีมาแบ่ง2กระถางนะคะ จัดให้เลยค่ะ ในราคากระถางละ80 บาทนะคะ ฟอร์มสวยนะ เป็นบอนกาบนะคะ สายประกวดเลยนะคะ เนื่องด้วยนะคะเรื่องทรงใบนะคะ ที่โดดเด่นนะคะ งานเม็ดงานกระดูกที่สวยงามนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ราศีพฤกษ์นะคะ เป็นบอนกาบที่น่าเลี้ยงมากๆค่ะ จัดให้ในราคากระถางละ80 บาทจ้า รายการนี้นะคะมีชื่อว่าซับเศรษฐีนะคะ น้องเป็นงานที่สวยมากค่ะแต่เด่นทั้งงานเม็ดงานโชว์กระดูกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อหัวเขาเริ่มแข็งแรงนะคะ โทนสีนะพื้นสีเขาจะออกเป็นพื้นสีแดงนะคะ สวยมากค่ะ ออกพื้นกำมะหยี่นะคะ ท่านใดที่ชอบเลี้ยงไม้นอกตู้นะคะต้นนี้แนะนำเลยค่ะ น้องน่าเลี้ยงค่ะนะคะสำหรับทรัพย์เศรษฐีนะคะ วันนี้มีมาแบ่งเพียงแค่ 3 กระถางนะคะ แล้วก็มีสำรองอีก 2 กระถางก็จะเป็นไซส์ที่เล็กลงมาหน่อยนะคะ เราแบ่งปันนะคะ ให้ในราคากระถางละ 70 บาทนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะทรัพย์เศรษฐีไม้สวยๆที่น่าเลี้ยงนะคะ ในราคากระถางละ 70 บาทจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่านพเก้านะคะ พื้นสีแดงป้ายขาวนะคะ ชัดๆ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นำมาแบ่งปันนะคะ ให้ในราคากระถางละ 70 บาทนะคะ จัดให้แบบว่าโทนสีนี้เลยนะคะ พื้นแดงป้ายขาวนะคะ วันนี้นะคะมีนะคะฟอร์มสวยๆมา 3 กระถางนะคะ อย่าลืมนะนำไปจัดฟอร์มกอเลี้ยงนอกตู้ได้สวยมากค่ะ แบ่งให้ในราคานะคะ 70 บาทเท่านั้นค่ะ และรายการนี้นะคะมีชื่อว่าฉัตรทินกรนะคะ ลักษณะทรงใบกลมนะคะ เป็นไม้ฟอร์มใบดกแตกหน่อเก่งนะคะ ลักษณะการกัดสีนะคะจะออกด่างเปรอะนะคะ ให้โทนสีที่สวยงามนะคะ ที่สำคัญนะยิ่งเลี้ยงนอกตู้โทนสีนะคะ ยิ่งสวยความด่างยิ่งชัดเจนนะคะ วันนี้เราแบ่งให้นะคะ ในราคากระถางละ 80 บาทนะคะ หยิบยกตัวอย่างมาให้ชม 2 กระถางก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งเพิ่มนะคะ ก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ มีแอดไลน์ก็รบกวนนะคะ แอดไลน์ไปที่เบอร์ 0830541875 เพื่อขอดูรูปต้นไม้และส่งรายละเอียดกับแม่ค้านะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ โปรดีๆใน EP 159 จ้า รายการนี้นะคะมีชื่อว่ารัตนสินนะคะ เป็นไม้นะคะ ไม้ป้ายอมตะอีกหนึ่งต้นที่น่าสะสมนะคะ ที่สำคัญนะคะ น้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ เดี๋ยวจะหยิบยกฟอร์มให้ชมนะคะ นี่เลยนะคะ โทนสีสวยนะคะ ใบมันวาวนะคะ ป้ายแดงชัดเจนนะคะ แบ่งให้นะในราคากระถางละ 100 บาทนะคะ รัตนสินน้องเป็นไม้ป้ายนะคะ ที่ทำยากอีกหนึ่งรายการเลยนะ พอๆกับชายชนเลยนะคะ อยากจะแนะนำว่านะคะ ถ้าเจอป้ายแบบนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะ จัดไปเลยค่ะ อย่าลังเลนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รัตนสินในราคา 100 บาทค่ะ รายการนี้นะคะเป็นไม้ลักษณะทรงใบกลมป้ายสีแดงนะคะ สวยมากค่ะ มีชื่อว่าทรัพย์เจริญนะคะ วันนี้เรานำมาแบ่งปันนะคะ ในราคากระถางละ 100 บาทนะคะ ป้ายแดงเจ็บๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาเบาหน้าเก็บหน้าสะสมนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ทรัพย์เจริญในราคากระถางละ 100 บาทค่ะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่าพระนางมณีวาสนานะคะ น้องเป็นไม้ด่างที่ทำยากอีกหนึ่งรายการเลยนะคะ วันนี้นำมาแบ่งปันนะคะ ให้ในราคากระถางละ 120 บาทนะคะแอมจะคัดป้ายสวยๆแบบนี้ให้ลูกค้าทุกบ้านค่ะไม่ต้องกังวลนะคะน้องเป็นไม้ป้ายที่ทำยากจริงๆนะคะฝากไว้ด้วยนะคะพระนางมณีวาสนาในราคา120 บาทค่ะ และรายการนี้นะคะเป็นไม้ป้ายเช่นกันนะคะป้ายสวยค่ะนะคะยิ่งเลี้ยงแดดทั้งวันนะคะยิ่งโทนสีออกมาได้สวยงามมากๆค่ะน้องมีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันนะคะนี่เลยนะคะยิ่งเลี้ยงแดดนะคะโทนสียิ่งเข้มค่ะวันนี้เรานำมาแบ่งปันนะคะให้ในราคากระถางละ100 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อครบ5กระถางจะส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าจัดส่งใดๆเพิ่มเติมนะคะโปรนี้ดีสุดคุ้มเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะซื้อครบ5กระถางไม่มีบวกค่าจัดส่งด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะรายการนะคะใน EP ที่159นะคะรายการนี้นะคะน้องสวยแข็งแรงทุกรายการค่ะน่าสะสมมากๆจ้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 159 เป็นโปรเคลียร์ตู้นะคะราคาเริ่มต้นที่ 40 บาทค่ะเมื่อซื้อครบ 5 กระถางขึ้นไปเราจะส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าบริการใดๆเพิ่มเติมนะคะแต่นะคะในกรณีที่ลูกค้านะคะซื้อไม่ครบ 5 กระถางนะคะซื้อเพียงแค่ 1 หรือนะคะ4 กระถางนะคะจะมีบวกค่าบริการจัดส่งนะคะลูกค้าพร้อมโอนค่าส่งแบบเหมาเหมา50 บาททุกบ้านค่ะลูกค้าเก็บเงินปลายทางค่าส่งเหมาเหมา70 บาททุกบ้านค่ะถ้าไม่อยากเสียค่าจัดส่งนะคะซื้อให้ครบ5กระถางนะคะเพราะเป็นโปรนะคะ5ต้นจัดส่งให้ฟรีนั่นเองค่ะคลิปนี้นะคะถ่ายทำไว้ประจำวันอาทิตย์นะคะที่ 10 กันยายนเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันจันทร์ที่ 11 กันยายนเราส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจะส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้เหมือนเดิมค่ะ เน้นย้ำกันอีกรอบนะคะช่องทางการติดต่อนะคะเพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 083-054-1875 ค่ะบ้านนะบอนสีค่ะเราจะขึ้นรูป QR Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะไม้สวยๆน่าเก็บน่าสะสมเช่นกันนะคะหรือลูกค้าท่านใดนะคะมีพื้นที่น้อยนะคะรับไป5กระถางนะคะลองไปจัดฟอร์มกอแฟนตาซีลงกระถาง10 นิ้วสวยๆนะคะจัดรวมกันเลยค่ะ5กระถางนะคะเป็นบอนสีที่สวยงามเหมือนเราจัดแจกันนะคะวางโชว์ไว้หน้าบ้านนะคะแต่เป็นบอนสีที่สวยงามนะคะลักษณะสีเขาก็จะแตกต่างกันไปนะคะลองจัดกันดูนะคะอยากจะให้ลูกค้านะคะมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปทำงานก่อนนะคะสวัสดีค่ะ